ลงทุนไทม์ได้เวลาลงทุน วันนี้ชวนทุกคนมาคุยกันเรื่องหุ้น NEX หุ้นที่เพื่อนๆนักลงทุนขอกันมาหลายคนนะครับ จากบริษัทที่เคยผลิตชิ้นส่วนของ Hard Disk ผ่านการปรับโครงสร้างมาแล้วหลายครั้ง จนในปัจจุบันกลายเป็นบริษัทที่มีผู้ถือหุ้นใหญ่ก็คือ บริษัทในกลุ่ม EA บริษัทพลังงานบริสุทธิ์ และมีความร่วมมือกับ BYD บริษัทหลักทรัพย์ Beyond ในการผลิตและจำหน่ายยานยนต์ไฟฟ้าเชิงพาณิชย์หลายประเภทอย่างเช่น รถโดยสารไทยสมายล์บัส รถบรรทุก และรถกระบะพลังงานไฟฟ้า ทำให้ NEX มีผลประกอบการที่ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง และดูมีความน่าสนใจมากขึ้น บอลลงทุนไทม์ชวนทุกคนมาศึกษาหุ้น NEX ในหลายๆมิติไปด้วยกันใน อี พี นี้ มีบางส่วนที่ผมอาจจะให้ความเห็นส่วนตัวร่วมด้วย แต่ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เป็นการชี้นำในการซื้อขายหุ้น โปรดใช้วิจารณญาณของคุณในการพิจารณา และขอขอบคุณทุกการกดไลค์ กดติดตาม คอมเมนต์ พูดคุยให้กำลังใจกันด้วยนะครับ NEX หรือบริษัท Next Point จำกัดมหาชน มีความน่าสนใจในเรื่องของการ transformation ผ่านการปรับปรุงโครงสร้างมาแล้วหลายครั้ง เรามาทำความรู้จักกับ NEX กันนิดนึง ก่อนที่จะไปดูข้อมูลทางการเงิน สรุปบทวิเคราะห์ ปัจจัยบวกและปัจจัยลบที่น่าสนใจครับ NEX ก่อตั้งขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ โดยใช้ชื่อเดิมว่าบริษัท Specialty Precision Part จำกัด ทำธุรกิจรับจ้างผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ พวกฮาร์ดดิสก์ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ได้แปรสภาพเป็นบริษัทมหาชน เปลี่ยนชื่อเป็นบริษัท Single Point Part ประเทศไทยจำกัดมหาชน และเข้าตลาดหลักทรัพย์โดยใช้ชื่อหุ้นว่า เอส พี พี ที อืม มีใครทันหุ้นตัวนี้บ้างไหมครับ ลองมาคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ การปรับโครงสร้างในครั้งนี้ได้เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ โดยมีการจัดตั้งบริษัทย่อย เอส พี พี Intelligence ธุรกิจพัฒนาซอฟต์แวร์ด้านโลจิสติกส์ และได้เข้าซื้อกิจการบริษัท Terabyte Net Solution ที่ทำธุรกิจทางด้าน ไอ ที รวมทั้งซื้อกิจการบริษัท เอ็น เอ็ม แอล จำกัด ซึ่งปัจจุบันได้เปลี่ยนชื่อเป็นบริษัท Next Express จำกัด ที่ทำธุรกิจให้บริการขนส่ง ช่วงนี้เป็นช่วงที่บริษัทกำลังปรับเปลี่ยนตัวเองให้ไปอยู่ในธุรกิจใหม่ครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีการปรับโครงสร้างสำคัญ เปลี่ยนชื่อบริษัทเป็นบริษัท Next Point จำกัดมหาชน และเปลี่ยนชื่อหุ้นเป็น NEX เพื่อลงทุนในธุรกิจใหม่ให้บริการทางด้านรถยนต์โดยสาร ทั้งในรูปแบบให้เช่า จัดหารถตามความต้องการของลูกค้า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขณะที่โลกและประเทศไทยกำลังเจอวิกฤตโควิด สิบเก้า NEX ได้ปรับทัพใหม่ แต่งตั้งคุณคณิตศรีวชิรประภา เป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการของบริษัท ซึ่งคุณคณิตเป็นนักธุรกิจที่เชี่ยวชาญในวงการยานยนต์เพื่อการพาณิชย์มาอย่างยาวนานครับ และ NEX ได้มีการปรับโครงสร้างครั้งใหญ่ ขายหุ้นเพิ่มทุนให้แก่บริษัท EA Mobility Holding จำกัด ซึ่งเป็นบริษัทย่อยของ EA บริษัทพลังงานบริสุทธิ์จำกัดมหาชน และหลังจากนั้น EA Mobility Holding ก็ได้เข้าซื้อหุ้นเพิ่มทุนของ BYD บริษัทหลักทรัพย์ Beyond จำกัดมหาชน ทำให้ทั้ง EA BYD และ NEX กลายเป็นกลุ่มบริษัทที่แข็งแรงและมีความชัดเจนในการมุ่งหน้าสู่ธุรกิจยานยนต์ไฟฟ้าเชิงพาณิชย์ ในส่วนนี้ผมขอหมายเหตุนิดหนึ่งนะครับ หุ้น BYD ในประเทศไทยก็คือบริษัทหลักทรัพย์ Beyond ซึ่งเป็นหุ้นคนละตัวกับหุ้นรถยนต์ไฟฟ้าแบรนด์ BYD ของจีนนะครับ สำหรับรถยนต์ไฟฟ้าแบรนด์ BYD ของจีน เขาย่อมาจากคำว่า Build Your Dreams พอชื่อเหมือนกันแล้ว เวลาคุยเรื่องรถยนต์ไฟฟ้าก็จะวุ่นๆหน่อยครับ ปัจจุบัน NEX ดำเนินธุรกิจด้านยานยนต์เชิงพาณิชย์แบบครบวงจร โดยมีกลุ่มธุรกิจหลักอยู่ สาม กลุ่มคือ กลุ่มธุรกิจที่ หนึ่ง ธุรกิจเกี่ยวกับยานยนต์ไฟฟ้าเชิงพาณิชย์ โดยทำการผลิต ประกอบ จำหน่าย และให้บริการด้านยานยนต์ไฟฟ้าทุกประเภท แต่ว่าเน้นผลิตยานยนต์ไฟฟ้าขนาดใหญ่ เช่น รถบัส รถบรรทุก รถกระบะ ซึ่งมีความต้องการสูงจากภาครัฐและเอกชน กลุ่มธุรกิจที่ สอง ธุรกิจเกี่ยวกับ ไอ ที ดำเนินงานหลักโดยกลุ่มบริษัท Terabyte Plus จำกัด ที่ทำธุรกิจจำหน่ายและให้บริการงานด้าน ไอ ที เช่น ระบบโครงสร้างพื้นฐานด้าน ไอ ที และการสื่อสาร ระบบรักษาความปลอดภัยทางไซเบอร์ ซอฟต์แวร์ด้านโลจิสติกส์เป็นต้น ในส่วนตรงนี้ก็มีข่าวว่า Terra ได้ยื่น filing ขาย ไอ พี โอ จำนวน เก้าสิบ ล้านหุ้น เตรียมเข้าตลาด เอ็ม เอ ไอ ในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แต่ตอนนี้ผมไม่เห็นความคืบหน้านะครับ ว่าจะขาย ไอ พี โอ เมื่อไหร่ ถ้าเพื่อนๆทราบ รบกวนแวะมาบอกกันหน่อยนะครับ กลุ่มธุรกิจที่ สาม ธุรกิจให้บริการขนส่ง ทำธุรกิจให้บริการรถบัสโดยสารประจำทาง และให้บริการขนส่งพัสดุระหว่างจังหวัด เรามาดูผลการดำเนินงานไตรมาสที่ สาม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของ NEX กันครับ ในส่วนนี้ผมขอหมายเหตุนิดหนึ่ง จากรายงานคำอธิบายของ NEX ตามรูปนะครับ เขาไม่มีส่วนต่างของรายได้เทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนหน้า หรือ year on year แต่มีส่วนต่างของกำไรในคอลัมน์ด้านขวา สอง คอลัมน์ ซึ่งถ้าเราต้องการดูว่ารายได้เพิ่มขึ้นหรือลดลง อาจจะต้องคำนวณเองนะครับ โอเค มาดูผลประกอบการกันครับ ไตรมาสที่ สาม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก NEX มีรายได้รวม หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเก้า ล้านบาท ลดลง เก้าเปอร์เซ็นต์ year on year เทียบกับไตรมาสที่ สาม ปี หกห้า นะครับ แต่ว่าทำกำไรขั้นต้นได้ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ล้านบาท เพิ่มขึ้น หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถ้าเราไปดูในส่วนของรายได้แต่ละกลุ่มธุรกิจจะพบว่าธุรกิจหลักก็คือยานยนต์ไฟฟ้าเชิงพาณิชย์ มีรายได้ หนึ่งพันหกสิบสาม ล้านบาท ยอดขายลดลง สิบสองเปอร์เซ็นต์ แต่สามารถทำกำไรขั้นต้นได้เพิ่มขึ้นถึง หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ทางฝ่ายจัดการของ NEX อธิบายแค่ว่ายอดขายรถโดยสารไฟฟ้าลดลง แต่ว่าขายรถบรรทุกไฟฟ้าได้เพิ่มขึ้น ถ้าเราลองแปลความหมายจากคำอธิบายและตัวเลข ก็น่าจะได้ความว่ารถบรรทุกไฟฟ้ามีราคาถูกกว่ารถโดยสารไฟฟ้า แต่ว่าทำกำไรได้สูงกว่านั่นเองครับ สำหรับธุรกิจทางไอทีและบริการขนส่งก็มีผลการดำเนินงานที่ดีขึ้น เมื่อหักค่าใช้จ่ายต่างๆที่มีการควบคุมได้ดีแล้ว ทำให้ไตรมาสที่ สาม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก NEX มีกำไรสุทธิ หกสิบหก ล้านบาท เพิ่มขึ้น เจ็ดร้อยสามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับ คราวนี้มาดูงวด เก้า เดือนของปี หกหก บ้าง NEX ทำรายได้รวม เจ็ดพันสองร้อยสิบสี่ ล้านบาท เพิ่มขึ้น สามร้อยสิบสามเปอร์เซ็นต์ year on year ทำให้มีกำไรขั้นต้น หกร้อยห้าสิบเอ็ด ล้านบาท เพิ่มขึ้น สามร้อยเก้าเปอร์เซ็นต์ มาจากการขายรถไฟฟ้าเป็นหลัก ซึ่งเป็นการเติบโตที่สูงมากเลยนะครับ ตรงนี้ต้องบอกว่าปี หกห้า ที่ผ่านมาทาง NEX เขาเพิ่งเริ่มขายรถไฟฟ้านะครับ ทั้งปี หกห้า ขายรถไปได้ หนึ่งพันแปดสิบ คัน ส่วนในปี หกหก ผ่านมา เก้า เดือน ขายไปแล้ว หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเอ็ด คัน เมื่อหักค่าใช้จ่ายต่างๆแล้ว งวด เก้า เดือนปี หกหก ทำกำไรได้ ห้าร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท เป็นการพลิกจากขาดทุน หนึ่งร้อยสิบสี่ ล้านบาท สำหรับงวด เก้า เดือนปี หกห้า ครับ ต้องบอกว่า NEX ทำผลงานได้ดีมากขึ้นเลยล่ะครับ ในส่วนนี้มาดูข้อมูลตัวเลขทางการเงินสำหรับงวด เก้า เดือนปี หกหก ของ NEX กันครับ มี อาร์ โอ เอ ประสิทธิภาพในการดำเนินงาน สิบสามจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ อาร์ โอ อี อัตราผลตอบแทนให้ผู้ถือหุ้น ยี่สิบหกจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ อัตรากำไรสุทธิ แปดจุดสองหกเปอร์เซ็นต์ หนี้สินต่อทุน หนึ่งจุดห้า เท่า โดยรวมก็ต้องบอกว่าตัวเลขทางการเงินงวด เก้า เดือนปี หกหก ทำผลงานได้ดีทุกๆด้านอย่างน่าสนใจ และการที่ยังคุมหนี้สินต่อทุนไว้ที่ หนึ่งจุดห้า เท่า ผมมองว่า NEX ไม่ได้เร่งสร้างหนี้มากเกินไปสำหรับธุรกิจที่อยู่ในช่วงเริ่มต้นของการขยายกิจการครับ มาดูในส่วนของค่าสถิติที่สำคัญณวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันบ้างครับ ราคาล่าสุด สิบบาทห้าสิบ สตางค์ มี พี อี เวลาคืนทุน ยี่สิบสามจุดเจ็ดหก เท่า พี บี วี ราคาหุ้นต่อมูลค่าหุ้นทางบัญชี ห้าจุดสามสาม เท่า ไม่มีการจ่ายเงินปันผลตอบแทนนะครับ ถ้าดูเฉพาะค่าสถิติก็ต้องบอกว่า ราคาหุ้นสูงเกินปัจจัยพื้นฐานในปัจจุบันไปมาก แต่ถ้าจะประเมินว่าราคาหุ้น NEX ที่ สิบบาทห้าสิบ สตางค์โอเคไหมสำหรับการลงทุนระยะยาว ก็คงต้องประเมินการเติบโตของตลาด ความสามารถในการบริหารจัดการ และพิจารณาปัจจัยต่างๆ อย่างรอบคอบครับ มาดูในส่วนของการวิเคราะห์จากโบรกกันบ้าง มีบทวิเคราะห์หุ้นมาจาก สี่ โบรก ทั้ง สี่ โบรกแนะนำซื้อทั้งหมดเลยครับ ตอนที่ผมทำข้อมูลในส่วนนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นช่วงที่ตลาดพักเที่ยง ราคาหุ้นอยู่ที่ สิบบาทยี่สิบ สตางค์ ถ้าใช้ราคาเป้าหมายเฉลี่ยของโบรก สิบสี่ บาท จะทำให้มี upside สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าใช้ราคาเป้าหมายต่ำสุดของโบรกอยู่ที่ สิบสอง บาท ก็จะทำให้มี upside เหลือเพียง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ สำหรับความเห็นของโบรกที่มองว่าให้ซื้อ สรุปได้แบบนี้ครับ โบรกมองว่า NEX มีโอกาสเติบโตสูง แม้ว่าปี หกหก นี้จะส่งมอบรถไทยสมายล์บัสให้กับ BYD ได้ต่ำกว่าคาด แต่ในอนาคตภาครัฐจะมีการเปลี่ยนรถเมล์แบบเดิมที่เป็น เอ็น จี วี หรือ Euro ทู ไปเป็นรถเมล์แบบ อี วี หรือรถบัสไฟฟ้ามากขึ้น ซึ่งนอกจากจะมีการเติบโตในส่วนของรถไทยสมายล์บัสในกลุ่มของ EA แล้ว ปี หกเจ็ด โบรกมองว่า NEX จะมีรายได้นอกกลุ่ม EA มากขึ้น ทั้งรถกระบะ รถหัวลาก รถบรรทุกขยะที่ใช้พลังงานไฟฟ้า ดังนั้นโบรกจึงมองว่า NEX จะมีการเติบโตสูงในอนาคตครับ ข้อมูลจากโบรกเป็นแค่ส่วนประกอบเล็กๆส่วนหนึ่งนะครับ เราใช้เพื่อเช็คข้อมูลและข้อสมมติฐานเบื้องต้น ถ้าต้องการลงทุนระยะยาว อาจจะต้องใช้ข้อมูลสำคัญหลายๆส่วน มาประกอบการพิจารณาด้วยนะครับ มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ ผมได้ research รวบรวมปัจจัยบวกและปัจจัยลบที่น่าสนใจเกี่ยวกับ NEX มาอย่างละสองข้อแบบสำคัญสำคัญครับ ปัจจัยบวกที่หนึ่ง รัฐบาลส่งเสริมอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้า โดยในช่วงกลางเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คณะรัฐมนตรีมีมติอนุมัติสนับสนุนการใช้ยานยนต์ไฟฟ้าระยะที่สอง หรือ อี วี สามจุดห้า เป็นช่วงเวลา สี่ ปี โดยจะเริ่มใช้ตั้งแต่วันที่ สอง มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไปครับ ซึ่งมาตรการ อี วี สามจุดห้า จะช่วยกระตุ้นการซื้อยานยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยได้มากขึ้นครับ ส่วนระยะยาวทางรัฐบาลยังมีนโยบาย สามสิบ แอท สามสิบ ซึ่งมีเป้าหมายให้มีการผลิตยานยนต์ไฟฟ้าที่ปล่อยมลพิษให้เป็นศูนย์ให้ได้อย่างน้อย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของการผลิตยานยนต์ทั้งหมด ในปีคริสตศักราช สองพันสามสิบ ก็คือพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ครับ ทั้งนโยบายและมาตรการต่างๆของรัฐบาลจะช่วยส่งเสริมให้ NEX เติบโตมากขึ้น ปัจจัยบวกที่สอง โอกาสในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในช่วงที่ผ่านมาโลกของเราได้รับผลกระทบจาก climate change ดังนั้นหลายประเทศพยายามร่วมกันแก้ไขปัญหานี้ด้วยการมีเป้าหมายลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก และสำหรับภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งมีจำนวนประชากรประมาณ หกร้อยเจ็ดสิบ ล้านคนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และมีความต้องการยานยนต์ไฟฟ้าเป็นจำนวนมาก ทำให้ NEX ซึ่งมีศักยภาพในการผลิตยานยนต์ไฟฟ้า มีโอกาสที่จะขยายธุรกิจไปยังภูมิภาคนี้ได้ครับ มาดูทางปัจจัยลบกันบ้างครับ ปัจจัยลบที่หนึ่ง จากนี้ไปการแข่งขันจะยิ่งเข้มข้นมากขึ้น ทางรัฐบาลได้ออกนโยบายและมาตรการต่างๆ เพื่อส่งเสริมให้ไทยเป็น อี วี Hub ก็คือศูนย์กลางยานยนต์ไฟฟ้าของอาเซียน ทำให้มีบริษัทรถยนต์ต่างชาติเข้ามาลงทุนผลิตยานยนต์ไฟฟ้าในไทยเพิ่มขึ้น ประเด็นก็คือ บริษัทรถยนต์รายใหญ่เขามีเทคโนโลยีที่ทันสมัย มีต้นทุนการผลิตที่ต่ำ มีเงินทุนเป็นจำนวนมาก และมีแบรนด์ในระดับโลก จะทำให้ NEX ต้องเผชิญกับการแข่งขันที่รุนแรงมากขึ้น ถ้าหากว่า NEX มีกำลังการผลิตที่ไม่ทันต่อความต้องการของลูกค้า ส่งมอบรถได้ล่าช้า รวมทั้งแบรนด์ที่ยังไม่เป็นที่รู้จัก ก็อาจจะทำให้ธุรกิจของ NEX เติบโตช้า หรืออาจจะขาดทุนได้ครับ ปัจจัยลบที่สอง ลูกค้ามีความต้องการ แต่ไม่สามารถซื้อได้ ต้องบอกว่าในช่วงเริ่มต้นของอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทย ค่าใช้จ่ายในการซื้อรถ ค่าประกันรถ และค่าบำรุงรักษาของยานยนต์ไฟฟ้าในบางส่วน มีราคาที่สูงกว่ารถสันดาปที่ใช้พลังงานเชื้อเพลิงฟอสซิลทั่วไป รวมทั้งจำนวนจุดชาร์จไฟฟ้าที่มีไม่เพียงพอต่อการใช้งาน ทำให้มีผลต่อการตัดสินใจของลูกค้าที่จะชะลอการซื้อออกไปก่อนครับ นอกจากนี้เศรษฐกิจไทยในปัจจุบันค่อนข้างจะฟื้นตัวช้า และยังมีหนี้สาธารณะที่สูงในสัดส่วน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี หนี้ครัวเรือนสูงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ทำให้สถาบันการเงินต้องเข้มงวดมากขึ้นในการปล่อยสินเชื่อสำหรับการซื้อรถยนต์ ซึ่งมีผลกระทบต่อการซื้อยานยนต์ไฟฟ้าด้วยเช่นกันครับ มาถึงตรงนี้ต้องขอขอบคุณที่ติดตามกันมาถึงช่วงท้ายของวิดีโอนะครับ สำหรับ NEX ผมคิดว่ามีความน่าสนใจมากสำหรับการเป็นผู้ผลิตยานยนต์ไฟฟ้าของไทย ในส่วนของปัจจัยพื้นฐาน ผมยังติดใจในเรื่องของกำลังการผลิตและการส่งมอบรถไทยสมายล์บัสที่น้อยกว่าคาด และการสร้างแบรนด์ให้มีความสามารถในการแข่งขัน สู้กับแบรนด์อื่นๆที่มีชื่อเสียงได้ แต่ในมุมบวกผมก็มองว่า NEX เขามีกลยุทธ์ทางด้านธุรกิจ การผลิต และการขายที่ทำได้ดีมากๆเลยครับ ถ้าดูแบบภาพรวมระยะยาว มองไปที่เศรษฐกิจและการเติบโตของตลาดยานยนต์ไฟฟ้า ผมก็คิดว่าจะใส่หุ้น NEX ไว้ใน Watch List แล้วเฝ้าติดตามดูกันต่อไปครับ สำหรับ อี พี นี้ไม่ใช่เป็นการแนะนำในการซื้อขายหุ้น แต่หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์นะครับ ถ้าผมมีประเด็นไหนที่ตกหล่นไป หรือเพื่อนๆ มีความเห็นเพิ่มเติม ช่วยมาคอมเมนต์พูดคุยกันหน่อยนะครับ จะได้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนด้วย ลงทุนไทม์ได้เวลาลงทุน ขอบคุณและสวัสดี ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง ลงทุนมีกำไร แล้วพบกันใหม่ครับ